พี่
พ่อคุณลงเลยครับพ่อ
มันลงแล้วพี่อยู่ข้างนี้ ตายพี่ตายแล้วปะ เอ้า ผมไม่เห็นมันอ่ะ
ตายตายตาย
พี่ห่อดิผมไม่อ๋ออยู่หลังนี้
เซิร์ฟหลุดแท็กนะใช่ปะ
ไม่มีห่อนะห่อหมดแล้ว
ผมห่อ
เนี่ยจงที่พี่ยืนเนี่ย
เห็นแล้วพี่ ลองเพื่อนมาพี่เพื่อนมันอ่ะ กูได้ศพหนึ่ง
เราไป ตำรวจไปเคสใหม่อะเขาพูดเมื่อกี้
เซิร์ฟตรงที่มีตำรวจรออยู่แล้วนะแต่ตรงฟ้าแต่ที่จอดรถไว้ตำรวจก็อยู่
แจ็คมาเอาเคสนี่ดีกว่าแจ็คแจ็คแจ็คอยู่ไหน
ไหนลุงอยู่ไหนครับลุงอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่ไฮเวย์กำลังไปไฮเวย์ขวา ด่วนๆมึงอยู่ไหน
เซิร์ฟไปอยู่ซอยโอยะเก่าอ่ะเซิร์ฟจะรู้ปะ
กำลังไป
ตายพี่มาให้ละ มึงสามารถขึ้นรถได้เลยอ่ะ
แถวบ้านเราอ่ะแจ็คไฮเวย์ขวากำลังขึ้นไฮเวย์ขวาไปน้ำมันไฮเวย์ขวา
กำลังไปผมกำลังขึ้นไฮเวย์
เจอแถวปั๊มน้ำมันก็ได้แจ็ค
ครับ
อุ้มอยู่กี่เคสสองปะ
หาต่อเลย ตัวหลุดเยอะ
เซิร์ฟพร้อมมากๆซอยโอยะเก่ารถพร้อม
รถแดงก็พร้อมรถแดงก็พร้อมได้ยินเปล่า
แจ็คใกล้ถึงยัง
ลุงนะผมอยู่หลังลุงนะ
ลุงซอยลุงไม่ได้นะวางสไปแท็บอยู่
โอเคโอเคโอเคมามามา
เซิร์ฟเข้ามาจอดเทียบท้ายและเซิร์ฟเอารถ
กูช่วยเซิร์ฟกูมีปืนนะ จับไปแจ็ค
ได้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 ซอยเนี่ยโอยะเนี่ยโอยะเก่ามาเลย
กำลังไปช่วยมึงเซิร์ฟ
พี่พี่ลงล้อพี่ลงรถละ พี่ลงรถแล้วนะติดต่อพี่ไม่ได้แล้วนะมาได้เลย
มึงรอมึงรอมันมาก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ก็ได้เต๋ค่อยลง
วอลป่ะครับใช่ไหม
ตำรวจเปลี่ยนวอลแล้วแจ็คเต็มที่เว้ย สายเขาอ่ะมันหาไม่ค่อยเจออ่ะ ในเมืองมันเล่นเยอะแล้วแจ็คต้องกระชากไปหน่อย
ตามซอกตามซอยระวังนะตำรวจดักไปแถบ
ไปเล่นแถวบ้านดีจีก็ได้นะอยู่หลังบ้านข้างบ้านดีจีอ่ะ เซิร์ฟเป็นไงบ้าง
นะเจอฟังวอลตำรวจอยู่
เพราะตำรวจมันเปลี่ยนแล้วนะแจ็ค
โดนไล่ปะ
ซ่อมรถผมซ่อมรถผมเดี๋ยวผมเข้าไปเอา รถผมซ่อมรถผม
แดงพร้อมนะรถแดงพร้อมนะ
รถเบนซ์ติอยู่อยู่กาลาดตรงข้างหลัง
ปวดสร้างเซิร์ฟเปลี่ยนรถไปแล้ว สร้างเซิร์ฟเปลี่ยนรถไปแล้ว
ซ่อมรถผมยังซ่อมรถผมยัง
ซ่อมกำลังซ่อมกำลังซ่อม
เสร็จยังเสร็จยังผมจะเข้าที่เดิมแล้วนะ เข้าที่เดิมแล้วพี่ตีกำลังเข้า
รถพร้อมใช้งานแล้วเซิร์ฟรถพร้อมใช้งาน
ให้จุกไปชน อาร์ วัน ให้หรือเปล่า
ชนชนชนกระสลัก
ภารกิจสำเร็จไปหนึ่ง
หน่วยสกัดแมลงหน่วยสกัดแมลง
อิดปะวะ
หน่วยสกัดแมลง
สกัดแมลงไอ้โจ๊กมา
ไอ้โจ๊กหน่วยสกัดแมลง
มีใครได้ยินบ้างล่ะ เราไปหลักตรงนี้ละ
บ้านตี
ที่ใหม่ ได้ยินได้ยิน
ที่นี่หรือจะให้ไปช่วย
ต้องไม่ต้อง
รอนะ
จุดไว้ใช่
แต่คือไอ้จุกด้วยนะตอนนี้ไอ้จุกด้วยเลยคุยได้
อ่า บอกให้จุกตามได้ปะ
ตามใคร
เดี๋ยว ตามไล่เกียบไอ้แมลงอ่ะ
ไอ้จุกมันไม่ถูกจุดอะดิมันมีวอ
ตอนนี้ตลอดอยู่ไหนแล้ว
นั้นพูดเลยตำรวจตลออยู่ไหน
ว่าเหยียบให้
โอเค
จัดการให้
โอเค
แมลงเจอกู ยินเสียงหวอละ เจอแมลงหนึ่ง เจอแมลงศูนย์หนึ่ง
เจอสกัดแมลงสไปแท็บตึกแดงล่างตึกแดงนะชั้นหนึ่งสไปแท็บสไปแท็บล่างตึกแดงชั้นหนึ่งอย่าเข้ามาตึก เออตึกแดงอย่าเข้ามาเลย อ้าวครับอย่างนี้ทำไงครับทางผ่านกระดาษครับ
ครับเดี๋ยวเอากล่องให้ครับ
ครับผมรบกวนด้วยครับ
ตัวด้วยครับ
ครับรบกวนนะครับช่วยเก็บได้ไหมครับ
ดีครับให้ดักครับ
ไม่ผมผมใช้ทางนี้ว่าประชาชนทำไงอะ
ห้ามอยู่ครับพยายาม
อ่าอย่าเข้าตึกแดงอย่าเข้าตึกแดงตำรวจวาง spike trap อย่าเข้าตึกแดงตำรวจวาง spike trap ตึกแดงนะเซิร์ฟ
เจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วหนึ่งอะไรพี่ อะไรกันหนีมันหนี ตาย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮัลโหล
เขาได้เหรอตีไม่โดน
ใครวะเนี่ย
รออะไรอ่ะ
โทษดีลุง
ตอนนี้มันจะมาตามไล่ล่าเพื่อนเราได้
ทำได้พี่ไล่ฆ่าแมลงพวกเราอุ้มอยู่ทำได้ไล่ฆ่าแมลงพี่พี่โนฆ่าแมลง
มาอยู่แถวไหนมาอยู่แถวไหน
อยู่ในเฟรมตอนตอนที่ด้วยนะพี่โนไม่ไล่ชนตอนนั้น
เฟรมมาตอนไล่ล่าใช่ไหม
เฟรมไล่ล่าเฟรมไล่ล่าฝูงกำจัดแมลงเอารถไปเตรียมตัว
มันก็ไล่ล่ามึงอยู่อ่ะไอ้เหี้ยมึงเหยียบไม่ได้ไงอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมันก็ไล่ล่าเราอยู่ไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ย มันหนีตอนนี้
มันมันพุ่งเข้ากระลาดมาเออเข้าใจแล้วพอชนเสร็จปุ๊บหันไปกับแม่งเบรกใส่หน้ากูอีกกูว่างงอะไรของมันวะตะกี้ แมลงเหลือกี่ตัวแมลงเหลือกี่ตัว
อยู่ผมตัวนึงอยู่ผมตัวนึง
อยู่ตรงไหนแจ็คอยู่ตรงไหน
โอเวอร์
เกิดโอเวอร์ไปแมลงแมลง
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหลืองพี่
โอเวอร์ไปไหนแล้วแจ็ค
แม่งขับไปโอยะ มาแรงขับไปโอยะ
มาแล้วมาแล้วราชเปรอ
มาแล้วอยู่
เขาอยู่เซิร์ฟเราอยู่เซิร์ฟเล่นได้
อยู่ไหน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 กัน
อยู่ปั๊ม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 ข้างสอนอ ไอ้ตรงแลนใหญ่มาตรงมาตรงกระดาษกลางก็ได้เดี๋ยวไปกระดาษกลางผมรอให้
แล้วกูเจอแมลงแล้วกูเจอแมลงแล้ว
ไล่เหยียบไล่เหยียบพี่โนเอาให้มิดด้าม
ผมหลุดผมหลุดผมหลุด
สวยหลุดไปเลยหลุดไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยหลุดเล่นกูเจอแมลงกูเจอแมลง
อยู่กับผมเลย
ไล่เหยียบอยู่รอแป๊บนึง
เจอแมลงแล้วกูเจอแมลงแล้ว
ลงมาแล้วผมไม่ลงมาแล้วผมไม่ลง
ตำที่ไหนมีตำรวจที่นั่นมีแมลงตาม
แมลงอยู่กูหนึ่งแมลงอยู่กูหนึ่ง
หนึ่ง เลยมาลืมเลย
อยู่ตามหลังอยู่
แมลงเสียเวลา
แมลงหนึ่ง เฮีย
สวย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 
เร็วเลย
ญาติพวกมันด้วยนะญาติพวกตามมาด้วยนะ
แดงพร้อมนะรถแดงพร้อม ไปอยู่ตลอด
ตอนนี้มีลื้อคนเดียวที่อยู่ตรงปั๊มอยู่ มีลื้อคนเดียวลื้อต้องห้ามออกไปไหนนะ
เออไม่ออกไม่ออก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหมดเลย
ขับเหมือนมึงเซิร์ฟอย่าลืมฟิวรถเหมือนมึงเลย มันเต็มถัง
ว่าคิวเลยมีหน่วยไล่ตบแมลงเนี่ย ละคันเลยเนี่ย
เหยียบซ้ำด้วยไหนหมดยังแมลงอ่ะ ตอนนี้จะจะฮอละ ไอ้เหี้ยแมลงหายหมดตอนนี้บินกลับลัง แมลงบินกลับลังพูดแค่นี้
แมลงอยู่กูตัวหนึ่ง
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
จองด้วยจองด้วยจองด้วย
กูจองกูจองแมลงตัวนี้ไอ้เหี้ย
ขับไล่ตามอยู่ไม่เจอแมลง
สัตว์เก่งนักไอ้เหี้ยอาวันน่ะ
กูข้างไปแล้วพี่ตีดำเทน
ใกล้ตีบอกไอ้เหี้ยเอาใบไปแทนละกันไอ้สัตว์
ใช่ชนไปเถอะไอ้เหี้ย โอ้ยทำไมแท็บวะ ทำไมแท็บตึกแดงไม่มีแล้วนะ
วันอยู่ปั๊มบนคนนึงกำลังซ่อมรถอยู่
แรงเหรอได้ได้
เหยียบมันเหยียบมัน
กำลังไปกำลังไปปั๊มบนโดนเหยียบตายแน่บอกเลย ขอเปี้ยงเดียวขอเปี้ยงเดียว
แมลงอยู่กูตัวหนึ่งกูจอง
ดันไม่ให้อยู่เต็มหน้าโรงพยาบาลเลยขับผ่านมา
แมลงหัวร้อนแมลงหัวร้อน เบรกไม่ได้ยางแตกโทษทีตำรวจ
ปั๊มบนไม่มีแมลงอ่ะ
แล้วบอก
แมลงอยู่กับกู
ที่แมลงโคตรไว
แมลงหัวร้อนแมลงตาแดงก่ำ ดีๆนะไอ้เหี้ยไอ้แท็กหลุดไอ้แจ็คหลุดได้หลุดไปเลยไอ้สัตว์ เอาไปได้สักเคส
ครับ
แมลงเล่นไม่ได้
ผมจะไป
รอกำลังตามล่าเซิร์ฟอยู่
ไปช่วยฝั่งไหน
เซิร์ฟทั้งแจ็คเลย
วอลเลขอะไรวอลเลขอะไร
วอลเลขอะไร
กูโดนขับไล่
ชิวผมชิวผมชิวมีฮอล็อกอยู่คันเดียวไอ้ลำเดียว
กูโดนกอซิล่า
พี่ไม่เสียงพี่ขาดครับ
ขอนี่หน่อยครับกล่องซ่อมหน่อยครับตำรวจ
ครับลุง
โอ้ย
มีกล่องซ่อมไหมแซม
อุตส่าห์เป็นหน่วยกำจัดแมลงไอ้เหี้ย
เอากล่องซ่อมให้ลุงกล่องหนึ่ง
ครับผม
ยิงล้อไหมครับหรือจะไปอ่ะ ถือว่าไม่ยิงก็ได้ ไปจงไปจับแมลงต่อ
อย่ามาที
อยู่ไหนอยู่ไหน
กาลาดกาลาด
ไม่เหี้ย
มันดึงมันยกล้อมาแล้วมันยกล้อมาแล้ว
แจ็คอยู่ไหนแจ็ค
ไปจะถึงแล้ว
เอ่อกาลาดกาลาดตี
โอ้โหขับไปอยู่พี่เราขับไปอยู่พี่ตามพอแบบ ตามพอติดติดอ่ะ ลองแป๊บ
แมลงตายหนึ่ง กูได้รถแมลงมากูได้รถแมลงมา
กาลาดแล้วมากาลาดแล้วมากาลาดแล้วพอหลุดเอ้ยเขาเขาตามอยู่แต่ว่าเอาวันหลุด
กูได้อาวันมาหนึ่งคัน
โอเค
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอเค
หมายสัตว์นี่แหละกำเนิด
มันไอ้มันขี้แตกเลย
ยิงมันเหมือนที่มันทำกับเรา
ไหนไหนไหนต่อพี่อยู่ไหน
เหินโอเวอร์ไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะไอ้เหินตรงปูน
ตึกปูน
ใช่ใช่
ใครจะขับอาวันได้นะอุ้มได้นะ
เลยบริษัทตีมา
ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหน
มันไปแล้วมันไปแล้ว ตามมันต่อ
เจอวันละกูเจอวันละกูเจอวันละขับอยู่นี่หน้าพี่ ขับอยู่หนีอยู่
ไอ้ตีมึงไอ้ตีมึงชนมึงได้ชนมาได้มึงเอามาเลยนะ
ได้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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย แต่มันหนีอยู่มันหนีอยู่ตรงพี่พี่โนพี่โนมาตรงนี้ก่อนผ่านนัดตู้ปลาแล้วมันไปสอนอ
ไม่เอากระสุนก่อน
มันไปสอนอมันไปสอนอ มันขับข้ามสะพานสอนอไปแล้ว
สามสี่ล็อกแล้ว
เอาพี่โนตามมาเอาเอาไอ้ตัวนี้ก่อน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มาขับข้ามสะพานสอนอสะพานสอนอไปแล้ว
กูหรือเปล่ากูหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ว่า
ไม่ใช่กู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 ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยเกือบจะพี่กันตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาวันดีๆนะดูวันดีๆนะไม่มีหมวกกันน็อกนะไม่มีหมวกกันน็อกนะ
เออไม่รู้ว่าดิเห็นอะไรขาว
ขาวเห็นหมวกขาวน่าจะยิงนะ
ไอ้เหี้ยมันล็อก เชี่ยมันล็อกไอ้สัตว์ไอ้นั่น ไม่ไหว มันล็อกได้ไงวะ ไอ้เชี่ยตำรวจล็อกได้ไงอ่ะ มันล็อกได้ไงอ่ะ เออผมก็งงว่ามันล็อกได้ไงวะ มันตายไม่ใช่หรอ เอ้ยขับได้ไอสัตว์
ที่เติมน้ำมันมามาแล้ว
ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะไอ้เหี้ย สรุปกูขับอ้าว อ้าว เออเหี้ย
ขอรถหน่อยขอรถหน่อยขอรถหน่อยรถน้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เอาวะจะไม่โดนเอาวะ
กระดาษกระดาษกระดาษ
รถแดงได้รถแดงได้
กูงงเลย
น้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว
สอนออยู่ที่หมดเลยอยู่ที่หมดเลยอยู่ที่ตรงสอนอเลย
สติไม่เปลี่ยน
เยอะยัง
เชี่ยสามร้อย โคตรมันไอ้เหี้ย
ตายมาแล้วตายมาแล้วตายกูชนแจ็คออกได้ออกได้แจ็ค ออกออกออกแจ็คออก
ไอ้เชี่ยมันแรงโคตรแรง
ก่อนช่วยแจ็คก่อนช่วยแจ็คก่อนช่วยแจ็คก่อน
แจ็คอยู่ไหนแจ็คอยู่ไหน
แจ็คอยู่ไหนแล้ว
กระดาษกระดาษกระดาษ
กระดาษกระดาษ
กระดาษนะกระดาษนะกระดาษด่วนเลย
มุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไป
กูมีอาวันนะ
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เซิร์ฟมันมีคันหนึ่งไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะกูนะไอ้เหี้ย
โดนหนักโดนหนัก
โดนเลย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 
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แจ็คเกมเหรอ
โดนไอ้แจ็คโดนหิ้วไอ้แจ็คโดนหิ้ว
เฮ้ยพวกมึงแหกตาดูได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เห็นไหมเนี่ยว่ากูทำหน้าที่อยู่ไอ้เหี้ย
ได้แจ็คมาแล้วได้ตัวแจ็คมาแล้วได้ตัวแจ็คแล้วกำลังหนี
เออแล้วผมก็เออแล้วเหลือห้ามั้งพี่ตีของผมอ่ะ
ขับไปไกลเลยเซิร์ฟไปไกลๆเลย
พอพอล็อกพอล็อก
ไปเล่นไกลๆเลย
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเล่นเลย
ไอ้แจ็คเป็นอะไรเกมอ่ะ
มันหมดครับ
โอ้โคตรสวยไอ้เหี้ย มึงมึงมึงยังไม่ได้หลุดฮอไม่ได้หลุดแท็กเหรอ
หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดมันตามจี้
อ๋อมันตามจี้เรื่อยๆเลยเหรอ
ผมมาก
ไอ้เซิร์ฟ
ใจปะ กำลังพาแจ็คไปบ้าน
ไอ้ไอ้คนนี้เราอุ้มเมื่อกี้นี่คือไอ้คนนี้ปะ ปาใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะอุ้มใครอ่ะ
เจอเจอแมงปอมันแท็กผมละ
เซิร์ฟหน่อยลุงเซิร์ฟ
ทำไมไอ้นี่ไม่ได้วะ กูกูนั่งรถไม่ได้อ่ะเป็นที่อะไรวะ ตีมามาขับรถดิได้ปะ
ล็อกลุงล็อกปะ ล็อกออโต้
ไม่มันไอ้เชี่ยทำไม
ก็ได้นะขึ้นได้ลุงอ่าผมจะไอ้นี่
ไอ้เหี้ยค้าง เซิร์ฟหน่วงจัดเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟหน่วง
อ๋อเซิร์ฟหน่วง
อ้าวไอ้เซิร์ฟน่าจะเกมมันเนี่ย
ผมว่าเปิดตู้ไม่ได้นั่นแหละ
หรือเปล่าทำไมยังหนักยังหนักเลยนะ แจ็คเปิดประตูให้หน่อยดิ แจ็ค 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 ดันประตูเข้าให้หน่อยดันประตูให้หน่อยดิ ได้ละ กูไม่มีที่ปลดมือมึงมีป่ะ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ